ครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่ในคู่เอกนำรายการนะครับของศึกมวยมันส์สนั่นเมืองนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นฝ่ายแดงครับเพชรชลธารครับเวลากับเพชรนิรันดร์ครับ เลทตอนนี้ฝ่ายแดงต่อประมาณ 3-2 ครับ คู่นี้เลยผมเชื่อเหลือเกินเลยครับมีน้ำมีน็อกแน่ครับ แน่นอนครับคู่นี้ โอ้โหมีหันล่างไปครับ เพชรชลธาร ตีไป ตีไปโอ้โห ดึงมา ดึงมา โอ้ยแทงไว โอ้โหดูเนื้อตัวของเจ้าเพชรชลธารครับ กล้ามมีเป็นมัดๆเลยครับ ความเก่าเนี่ยอยู่ที่เพชรนิรันดร์อยู่แล้วครับตัวนี้ มวยเก่าประสบการณ์นะ โอ้ยแทงขวาไปครับ ต่อไว้แทงไว้โอ้เพชรชลธาร แทงไว้ เป็นเรื่องขวางหน้าไว้ครับ ถีบไปครับ แทงซ้ายโอ้ยซ้าย แทงไว้ครับเพชรชลธาร หันล่างโอ้ย บีบซ้ายไปครับ โอ้ต่อยมาตรงแทง เดินต่อครับหมดยกที่3เอาละครับปล่อยตัวยก4ครับ ตอนนี้ฝ่ายแดงนะเพชรชลธารต่ออยู่5ช่วงตัวเลยครับ ดูในกันบ้าง กดคอไว้แทง ซ้าย ตี กดคอไว้แทงไว้ไม่ทัน ตี ขวาไป ขวาไป โอ้ยมาจากข่าวสวนไปครับ ขวาไป ซ้าย โอ้ยกดมาแทงเลยครับเพชรนิรันดร์ โอ้ยมาตรงเต็มหน้า โอ้ย แทง ตี เพชรชลธาร โอ้ยโดนขอบทางล่างไป ไหวครับเพชรชลธารเดินต่อ ออกไม่ออก ออกไม่ออก โอ้ยมาดีแรกมาคนละที หมดยกที่สี่ครับ ครับปล่อยตัวมาในยกสุดท้ายครับโหไปมาชิงดำเฉยเลย <laughs> ชิงดำเฉยเลยครับตอนนี้ ก็ไงครับขวาไปซ้ายโอ้โหขวาคืน แลกไปคนละแข้งครับจังหวะเมื่อกี้ซ้ายโดนขวา ตัวแทงโอ้ยสวนหมัดตรงไปครับเพชรชลธาร ขวาไป จดจ้องกัน เพชรชลธารหรือเพชรนิรันดร์ครับเดี๋ยวรู้กัน ตอนนี้ไม่เข้าแล้วครับ รอแค่สิ้นเสียงระฆังครับตอนนี้ หมดยกสุดท้ายที่เรียบร้อยครับ รอดูผลการชูมือนะครับ โอ้บนล็อกยังร้องเล่นกันอยู่เลยครับตอนนี้ ออกหน้าไหนดีครับ บางทีโบชีเบนอยู่เลยครับตอนนี้ ปึ๊บ หันไปทางแดงครับ โอ้เป็นแดงครับเพชรชลธารครับ โอ้เบียดเอาชนะคะแนนเจ้าเพชรนิรันดร์ไปได้ครับ โอ้โห สุดยอดจริงครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ